สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2565 กระทรวงกลาโหมของรัสเซียนั้นออกแถลงการเกี่ยวกับการเกิดเหตุระเบิดและก็เพลิงไหม้เรือลาดตระเวนติดตั้งระบบขีปนาวุธมอสควาซึ่งสร้างความเสียหายอย่างหนักหน่วงให้แก่ตัวเรือระบบขีปนาวุธนำวิถีและพื้นที่เก็บกระสุนปืนอย่างไรก็ดีเนี่ยลูกเรือแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดบนเรือลำดังกล่าวที่ประจำการอยู่ในทะเลดำได้รับการอพยพออกมาอย่างปลอดภัย แล้วก็ทั้งนี้เนี่ย ทางด้านรัสเซียนั้นให้ข้อมูลเพียงว่าสาเหตุของการเพลิงไหม้ครั้งนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนแต่ว่านายมักซิมมาเซนโกผู้ว่าการภูมิภาค โอเดสซาซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของยูเครนใกล้กับทะเลดำนั้นบอกว่าเรือรบมอสควาซึ่งมีระวางขับน้ำประมาณ 12,500 ตันถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธอย่างน้อย 2 ลูกนะครับจากทางด้านกองทัพของยูเครน ล่าสุดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับ มีรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2565 กองทัพรัสเซียออกแถลงการณ์ว่าเรือรบมอสควาเรือรบติดตั้งระบบขีปนาวุธซึ่งถือเป็นเรือธงของกองทัพรัสเซียในกองเรือทะเลดำได้จมลงสู่ก้นทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เกิดเหตุระเบิดบริเวณพื้นที่เก็บกระสุนตามด้วยการเกิดเพลิงไหม้อย่างหนักบนเรือแม้เจ้าหน้าที่พยายามลากจูงเรือเข้าฝั่งแต่ว่าความเสียหายอย่างหนักที่เกิดขึ้นกับตัวเรือแล้วก็สภาพอากาศที่แปรปรวนส่งผลให้เรือมอสควาสูญเสียการทรงตัวและก็จมลงสู่ก้นทะเลในที่สุดนะครับ ทั้งนี้กองทัพรัสเซียยังคงปฏิเสธให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการว่าการเกิดเพลิงไหม้และก็ระเบิดบนเรือมอสควานั้นได้อย่างไรแต่ระบุในรายงานเพียงว่าเจ้าหน้าที่บนเรือประมาณ500 นายได้รับการอพยพออกจากเรือลำดังกล่าวอย่างปลอดภัยนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยกระทรวงกลาโหมของยูเครนนั้นได้มีการออกแถลงการณ์นะครับว่าเป็นผู้ยิงเรือรบมอสควาด้วยขีปนาวุธเนปจูนซึ่งเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่กองทัพยูเครนพัฒนาและผลิตขึ้นเองในขณะที่ทางด้านเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านนโยบายความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวกล่าวถึงเรื่องนี้เพียงว่ารัฐบาลสหรัฐยังไม่มีข้อมูลเพียงพอว่าเรือรบมอสควาถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธของยูเครนจริงหรือไม่แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นย่อมไม่เป็นผลดีกับรัสเซียอย่างแน่นอนนะครับสถานการณ์นี้เนี่ยคุณผู้ชมครับต้องเกาะติดอย่างใกล้ชิดนะครับว่าการเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยจะทำให้ทางด้านรัสเซียนั้นอาจจะเปิดฉากปฏิบัติการหนักหน่วงใส่ยูเครนอีกระลอกนะครับเพื่อที่จะเป็นการเอาคืนนี่ถือว่าเป็นความเสียหายครั้งใหญ่กับกองทัพรัสเซียอีกครั้งกับกรณีที่เรือรบมอสควานั้นเนี่ยครับได้ถูกขีปนาวุธยิงจนจมลงนะครับนี่เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันแล้วก็คงจะต้องเกาะติดสถานการณ์นี้อีกครั้งนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะ อย่างไรกันต่อไปกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนจะหาทางลงได้อย่างไรครับ